เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นศูนย์บริการทางการศึกษาที่ให้ความสำคัญในการจัดการศึกษา ส่งเสริม ฟื้นฟู พัฒนาศักยภาพ และสร้างโอกาสทางสังคมให้กับนักเรียนทุกคน ภายใต้การบริหารของ นายศักรินทร์ แก้วสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ร่วมกับข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนรับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี จำนวน สองร้อยสิบสอง คน นักเรียนรับบริการที่บ้าน จำนวน เก้าสิบสี่ คน นักเรียนรับบริการที่หน่วยอำเภอทั้ง สิบสอง อำเภอ จำนวน สามร้อยยี่สิบแปด คน และรับบริการที่ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลปัตตานี จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมุ่งเน้นรูปแบบการจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ควบคู่กับการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ มีบทบาทหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย สาม ประการ ได้แก่ ค้นหา ฟื้นฟู และส่งต่อ ค้นหา คือจุดเริ่มต้นของการให้โอกาส ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่สำรวจร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อค้นหาเด็กพิการตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม เช่น การออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ การลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ฟื้นฟู คือหัวใจของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เด็กแต่ละคนจะได้รับแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ อี พี โดยทีมครูและนักวิชาชีพ ร่วมกันจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบมีโครงสร้าง Structure Teaching เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการนักเรียนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา และพัฒนาการด้านทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ นอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมเสริมหลักสูตร ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลาย และตอบสนองต่อพัฒนาการของนักเรียน เช่น ศิลปะบำบัด ดนตรีบำบัด กิจกรรมบำบัด ธาราบำบัด ทักษะกลไก แพทย์แผนไทย กายภาพบำบัด และจิตวิทยา ที่ล้วนมุ่งเน้นให้เด็กสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ รู้จักควบคุมอารมณ์ สื่อสาร และเข้าสังคมได้ ส่งต่อ คือการขยายโอกาสให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนมีความพร้อม โดยดำเนินการวางแผนการส่งต่อ ร่วมกับผู้ปกครองและโรงเรียนปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนคู่ขนาน โรงเรียนเรียนร่วม หรือโรงเรียนเฉพาะความพิการ และการส่งต่อทางสังคม เพื่อให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอย่างอิสระ มั่นใจ มีศักดิ์ศรี และมีความสุข ค้นหา ฟื้นฟู ส่งต่อ คือภารกิจที่เราทำด้วยใจ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี คือพื้นที่แห่งโอกาส ที่พร้อมก้าวไปข้างหน้ากับเด็กพิการทุกคน มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ด้านความเสมอภาคเท่าเทียมทางการศึกษา ตลอดจนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กพิการให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น และใช้ชีวิตทางสังคมอย่างมีทักษะ พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยเชื่อมโยงการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยมีส่วนร่วมของครอบครัว ชุมชน และสังคม เข้าถึงง่าย เครือข่ายเข้มแข็ง ร่วมแรงพัฒนาคนพิการ